สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะฮะสำหรับในที่ในช่องนะครับหวยเด็ดจัดไปนะครับทุกทุกท่านกันเลยเนาะก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นแผ่นหวยแผ่นชัยดงเฮนะครับก็สูตรสี่เก้าเก้านี่ก็เกือบเข้าสามตัวแล้วนะครับเนาะก็ส่วนในผลที่ออกไปนะครับก็จะเป็นในที่ในแปด แปดเก้าห้านะครับแล้วก็ห้าสองนะครับนั่นแหละนะก็ สูตรเนาะอ่าแปดเก้าสี่นะฮะเออนะครับเก้าแปดสี่นะอันนี้แปดเก้าห้านะครับสี่กับห้าก็ใกล้เคียงกันแท้เนาะนะครับเนาะนี่นะทำไมไม่ออกชุดนี้เนาะนี่ก็มีห้าอยู่เนาะ <laughs> อ่ะนั่นแหละนะครับเนาะอ่าสูตรนี้ก็มีแปดเก้าอยู่เนาะสูตรอ่าสูตรสิบเก้าปีนะเอาเป็นเป็นเลขดับเลยเลยก็ได้นะครับเนี่ยเหมือนในสูตรรวยไปดีก็ก็ยังเป็นเลขดับเหมือนเดิมนะครับเนาะในสูตรลับนะสูตรลับก็ก็เป็นเลขดับนะเอาไปเป็นเลขดับไปเลยนะครับช่วงนี้ไม่ไม่เข้าเลยนะในในสูตรนี้นะครับส่วนสูตรที่เข้าอีกแล้วนะครับก็คือสูตรล่างเดินดีนะครับเนาะก็เข้าสองห้าห้าสองนะอ่ารอบนี้มาล่างนะครับเลขดับ เลขดับ ก็หลุดไปในสูตรนี้นะครั้งก่อนหลุดไปในสูตรสูตรนี้นะครับเนาะแต่มันก็มาชนกันกับในตรงนี้ถ้ามันชนกันมันเอาอยู่นะครับเนาะอ่ะล่าสุด หรือว่าจะเอาเลขดับเนี่ยไปเป็นเลข เด่นเลขวิ่งในหลักสิบเนาะเออนะไม่แน่นะครับลองดูเนาะเนี่ยเอาเลขดับเนี่ยมาเป็นเลขเด่นเลขวิ่งดับล่าง ดับบนสองกับหกนะก็ถือว่าเอาอยู่อีกแล้วนะดับบน มาดูในล่าสุดแล้วกันนะครับก็แสดงว่าสูตรนี้เข้าเข้าสามงวดแล้วเนาะนะครับเนี่ย ตั้งแต่สามเจ็ดสี่ห้าแล้วนะครับสูตรล่างเดินดี อืมช่วงที่มันเข้าก็เข้ายาวๆนะครับเนาะ ช่วงหลุดนี้ก็หลุดเลยเป็นสิบกว่างวดยี่สิบกว่างวดนะไม่เข้าเลยก็มีนะครับเนาะอ่ะแผ่นหวยแผ่นชัยดงเฮนะฮะก็ขอให้ได้เฮแล้วกันนะครับในสูตรแรกนะก็จะเป็นที่ในสูตรอะไรดีสูตรนี้เนี่ยเป็นนะครับเดิมก็เป็นสูตรบนนั่นแหละนะครับเนาะอ่ะถ้าเน้นถ้ามันมาจริงนี่มันก็มาบนนะแต่บางงวดนะก็มาล่างนะครับเนาะ ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับแล้วก็ศูนย์สอง เก้าเก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งนะครับแล้วก็เก้าสอง แปด แปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่งเนาะแล้วก็แปดสองนะครับสำหรับในสูตรอะไรดีนะครับชื่อสูตรนะชื่อสูตรสูตรอะไรดีนะครับคิดยังไม่ออกก็เลยตั้งชื่อว่าสูตรอะไรดีนะครับต่อไปนะก็จะเป็นในที่ในสูตรรวยไปดีนะครับรวยไปดีนะครับ <laughs> ซื้อตามจ้างก็บ่รวยสูตรนี้นะครับเป็นเลขดับนะอ่ะล่าสุด เก้าสามเก้าสอง เก้าห้ามีแต่เลขสวยๆเลยนะครับเนาะ <laughs> มีแต่เลขเป็นแต่สีซื่อนะครับเนาะ แต่ก็มันก็เคยมาเข้าอยู่นะอ่านะครับมันก็อาจจะไม่ดับก็ได้เนาะในงวดนี้นะครับ สูตรรวยไปดิก็เอาไปเป็นเลขดับแล้วกันนะโดยเฉพาะสูตรลับนะสูตรลับก็ช่วงนี้ก็ยังไม่เข้านะครับเนาะ สูตรลับก็เอาไปเป็นเลขดับเลยนะครับแปดสอง เจ็ดสอง เก้าสอง นะครับแปดแปด เจ็ดแปดแล้วก็เก้าแปดเนี่ยนะยิ่งมันมาชนกันกับในตรงเนี้ยนะครับยิ่งดับแล้วดับอีกนะครับเนาะโอ้ยบอกว่าแอดแอดบอกให้ดับให้ดับนะครับบ่ซื้อนะมาออกจริงๆซะละนะครับเนาะ <laughs> นะมันจะออกเก้าสาม เก้าสองซะละนะครับ อ่ะและนี่ก็จะเป็นในสูตรนะครับที่ไม่ค่อยจะออกเลยนะสูตรด้วยไปดีกับสูตรลับนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นในสูตรสี่เก้าเก้านะสูตรนี้ถ้าได้เข้าแล้วเนี่ย เข้าอีกนะครับเนาะอืมก็สูตรนี้ชอบมาออกในตัวตัดนะครับเนาะ สอง หก เจ็ด สอง หก สาม สอง แปด เจ็ด สอง แปด สาม ห้า หก เจ็ด ห้า หก สาม ห้า แปด เจ็ด ห้า แปด สาม เอ๊ะทำไมมันให้มาแต่ห้าแปดสามเนี่ยในงวดที่แล้วก็ให้มาห้าแปดสามนะในสูตรนี้ บ่เป็นคำนวณผิดดิครับเนาะเนี่ย <laughs> เนาะก็ห้าแปดสามไปแล้วนะ มีสามแปดนี่มาสามงวดแล้วเนาะนี่ก็สามแปดเนาะ นี่ก็สามแปดนี่ก็มาสามแปดอีกนะเอาออกในงวดนี้เลยมั้งนะครับเนาะ ส่วนในต่อไปนะครับก็จะเป็นในสูตรสิบเก้าปีนะสูตรนี้ก็ ก็ยังไม่เข้าเลยนะฮะก็เอาไปเป็นเลขดับเลยแล้วกันนะครับในล่าสุดก็จะเป็นที่ในเก้า เก้า ห้า เก้า เก้า ห้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ห้า เก้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ นะครับซึ่ง ถ้ามันชนกันเนี่ยมันไม่ค่อยออกนะครับเนาะ เนี่ยถ้านำไปตัดกันแล้วแต่ในงวดนี้ตัดไม่มีชนกันนะครับเนี่ยแต่ข้างล่างกับข้างบนเนี่ยสูตรสี่เก้าเก้ากับสิบเก้าปีเนี่ย ถ้าตัดสองตัวมาแล้วมันชนกันมันไม่ค่อยออกนะครับ แต่ในล่าสุดไม่ชนกันนะครับต่อไปนะก็จะเป็นที่ในเลขดับนะครับ ดับล่างนะครับดับ ล่างก็ถือว่าหลักสิบเนี่ยหลุดอีกแล้วนะก็เอาไปเป็นเลขเด่นเลยแล้วกันนะครับเนาะก็จะเป็นที่ในศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง เจ็ด หลักหน่วยนะครับเป็นเก้า สอง เก้า สาม หก นับคักนับแน่เนาะล่างนะครับ แต่สองสูตรเนี้ยนะครับหลังๆนี่เริ่มหลุดแล้วนะครับในหลักสิบล่างเนี่ยหรือจะเอาไปเป็นเลขเด่นเลยก็ได้นะครับเนาะ เนี่ยมันดับในหน่วยเก้ามันอาจจะมาในหลักสิบก็ได้กับห้านี่เนาะ อืม เข้าสูตรที่สองมันอาจจะ หลุดอีกก็ได้นะมันอาจจะมาเป็นเลขเด่นก็ได้นะเหมือนในสูตรที่สามเนี่ยสองสามงวดนะที่ มันมาเป็นเลขเด่นนะครับ ส่วนในที่ในดับบนนะดับบนก็ ถือว่าเอาอยู่นะช่วงนี้นะครับ ดับสิบนะดับสิบนี่ก็จะเป็นในที่ได้สาม หน่วยก็สามนะ ดับคักดับแน่นะสามนะครับเนาะอ่ะหรือว่าจะเป็นเลขเด่นเนี่ยนะ เพราะว่าเท่าที่ผมคำนวณมาเนี่ย มันยังไม่เคยดับเหมือนกันเลยเนาะนะครับหลักสิบกับหลักหน่วยเนี่ย หรือว่ามันจะมาเป็นเลขเด่นนะครับอ่ะใครคิดว่าเป็นเลขเด่นนำไปซื้อกันได้เลยนะครับส่วนต่อไปนะฮะก็จะเป็นในสูตรที่เข้ามาสามงวดติดกันแล้วนะครับงวดที่แล้วก็เข้าตามชื่อสูตรนั่นแหละนะครับสูตรล่างนะ บางงวดก็ไปออกบนนะสูตรล่างเดินดีเก้าเก้านะเออชื่อสูตรของเขานี่ครับก็ล่าสุดเป็นสอง หนึ่ง สอง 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 สาม สอง สี่ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม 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 สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม แล้วก็ สี่ สี่นะครับ อ่ะลองนำไปจับแล้วกันนะครับสูตรนี้จะเข้าเป็นงวดที่สี่งวดติดหรือเปล่านะครับจะมาไม่มาเข้าไม่เข้าออกไม่ออกรอดูแล้วกันนะครับสำหรับในล่าสุดนะฮะสำหรับในสูตรนะครับก็รวมทุกสูตรนะแผ่นหวยนะครับแผ่นหวยแผ่นนะครับชัยดวงเฮในงวดของวันที่สอง มกราคมปีหกเก้าเริ่มต้นงวดแรกของปีนะฮะก็ขอให้นะครับแผ่นหวยแผ่นชัยดวงเฮนี้นะครับก็ขอให้ได้เฮกันนะครับกันทั้งแผ่นนี้เลยกันนะขอให้เข้ากันทุกสูตรเลยแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยใครอยากได้ในสูตรไหนนี่ก็คอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้นะฮะข้างล่างใต้คลิปกันได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ